อุ๊ยกรีดกรีดเอาแล้วก็ช่วงนี้ความรักมันหวานฉ่ำอ่ะ คู่จิ้นสุดฮอต เอหรือจะเรียกว่า คู่รักดาราคู่ใหม่ดีนะ ทั้งคู่เขาได้ตกลงปลงใจเอ้ย เพราะใจกันจะประกาศข่าวดีเปิดตัวกันแบบจริงจังจัดเต็มครั้งแรกเร็วๆนี้ละจ้า น่าจับตาสุดๆงานคู่ครั้งแรกหลังเปิดตัวว่าคบเป็นแฟนกันอีอีเตรียมจิกหมอนแบบฟินๆพร้อมรับเซอร์ไพรส์แบบจัดเต็มกันได้เลย บอกเลยน่ารักมากอ่ะ
เรามีอะไรจะบอก เรามีอะไรจะบอก
เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรนะ
ตื่นเต้นอ่ะกลัวใส่ชุดไม่สวย นี่ไม่กล้ากินอะไรเลยเนี่ย
สวยอยู่แล้วไหนเปิดกล้องดิ
อุ๊ย
โอ้สวย
ยังแฮนี่อยู่ไหนเนี่ย